เปลี่ยนได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้วลองไปเปลี่ยนดูก็ได้มันต้องโหลดต้องอะไรมั้งเดี๋ยวลองดู อันนี้ญี่ปุ่นหรือเกาหลีวะญี่ปุ่นอันนี้ญี่ปุ่นโอเค อันนี้ญี่ปุ่น เท่นะเท่เหมือนกันนะ นี่นึกถึงสภาพแบบเกมไอ อาร์ พี จี สมัยก่อนอะ เกมเกมภาษา เออผมเรียกเกมภาษา เชี่ยแล้วเผ่ามันมีอะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> เอ้ยเอ้ยนี่ดูตรงนี้ได้ดูตรงนี้ได้อ๋อดูตรงนี้ได้โอเคโอเคยัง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 ไหวอยู่ยังไหวอยู่ เอ่อ มี Beast Demon Murloc Kruleboyz มี Demon มี โอ้ โหแต่ไม่มีตัวปั๊มตังเลยนะ ไอ้นี่ก็น่าจะโอเค ความชิบหายมาเยือนแล้ว ใครมันสรรหาวะ มีมี่ เอ้ยฟอนต์ฟอนต์อังกฤษเขาเท่ว่ะ
青コーナーに新たなチャレンジャーが登場。その実力を見届けようではありませんか。
อิลิมาเซงกาอ๋อนี่ไงเผ่าอยู่ข้างล่างอันนี้ mech อ่ะช่วยกันจำนะ mech เอ่ออันไหนสัตว์อันไหน ชิบหายแล้วอันไหนสัตว์อันไหนไอ้นี่วะ
フェザー級にぴったりの選手ですね。
<laughs> นึกถึงตอนดูการ์ตูนแล้วไอ้นี่เป็นพ่อค้าอ่าอันนี้สัตว์อันนี้สัตว์โอเคไอ้สั้นๆเนี่ยสัตว์ ส่วนไอ้อัน อัน อันที่สามเนี่ย mech อันสุดท้ายเนี่ยสัตว์อ่ะ
素晴らしい運動能力を披露しましたね。
ไออันแรกนี่ครูบอใช่ไหมไอยาวๆนี่ undead หรอ อ้าวมัน มันไม่มี mech ในเกมนี่หว่ามันเป็น undead อ้าวมันเป็น mech นี่ อ้าว อันนี้ mech อ๋ออันนี้ไม่ใช่ undead มันเขียนแค่เหมือนกันเฉยๆ undead คืออันนู้นและไอ้ยาวๆนี่คืออะไรฟูบอ
優れたファイターは戦略も優れているのです。
ไม่ใช่ อันนี้คืออันแรกคูบออันนี้ mech อันนี้สัตว์ อันกลางอะไรนะ อันกลาง
このバトルでは何が起こるか。
กลางอะไรวะ Murloc Murloc กับปีศาจอันไหน Murloc อันไหนปีศาจ เราเป็นอะไรเราเป็นเผ่าผสม
彼らは何度でも立ち上がってくるぞ。
ยาวๆอย่างนี้คือเผ่าผสม เอ่อ โอ้ชีวิต เอ่อ เราจะถืออะไรไหมถือสองใบนี้ไหมถือสองใบนี้ ปีศาจ อ่าไอ้สั้นๆนี่ปีศาจส่วนไอ้ยาวๆนี่มือล็อกโอเค ค่ะได้ละได้ละพร้อมละ อันสองมือล็อกโอเค เอาวะ มี เอ้ยแล้วเรา เราไม่ควรโฮวะวะไอ้นี่โฮปะโฮปะโฮปะ เออที่เราจะถือเพราะว่าไอ้นี่ก็โฮถูกไหม ถ้าเราโฮคนเดียวนี่คือแตกนะ spell
実に楽勝そうだ。
เอา quest มาแล้วชิบหายแล้วเอาลุย เออ เอ่อ อันนี้ summon อันนี้ อันนี้เพื่อนตีอันนี้เพื่อนตายถูกปะ ถูกปะวะ summon เพื่อนตีกับเพื่อนตาย เราจะเอาไอ้นี่เพื่อนตีกับเพื่อนตายอันไหนเพื่อนตีอันไหนเพื่อนตายวะอันสองเพื่อนตายครับเอาวะ ขอบคุณครับอันสองเพื่อนตายโอ้อันนี้เพื่อนตีเหรอโคตรยากเลยนะตั้งแต่นะ เราเอา summon ไหมอะ summon แล้วกันไป summon แล้วกัน
小粒ですがパンチ力はどうでしょうか。
เฉยอยู่ดีก็ไม่ว่าดีนะไอ้ต้นเตน หาเรื่องนะ
できることをするよ。
หาเรื่องนะ นี่เราก็ถอนมันไปเลย ถอนในนี่ถูกไหม เราก็ยัดไส้ ปลากระเบนยัดไส้ใส่มันเมื่อการไป สิบสาม เค ไม่ challenge สอง
さあ、お次のラウンドだ。
meta นี้ผมตกจาก เจ็ดพันเอ็ด ลดไปเหลือ หกพันสอง บางทีบอร์ดเราเวอร์แล้วอีกฝ่ายเวอร์กว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแบบ เป็นเรื่องธรรมดาของ meta นี้เลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าใหญ่แล้วแม่งจะมีคนใหญ่กว่าเราเสมอ เรื่องธรรมดาของ meta นี้เลย เฮ้ย โธ่ ไม่แพ้เพื่อน summon ไปแล้วสิบตัวไม่เป็นไร คือ hero power มีคือไม่ได้ใช้อ่ะ มีทำไม
彼らは何度でも立ち上がってくるぞ。
มึงพูดอะไรนะ เออ หนึ่ง summon หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดตัว มันให้ summon แปดอะดิชิบหาย หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดไม่พออ่ะเพื่อน อ๋อทำไงดี ไม่ up tier อย่างเงี้ยเหรอทำ quest ให้เสร็จ turn นี้อย่างเงี้ยเหรอ ถ้าไม่ up tier ก็ roll ซื้อสองตัวก็ได้ไหม ไม่ได้ด้วยต้องซื้อเอเวนี้ด้วย
小粒ですがパンチ力はどうでし
ทีนี้เราก็จะยังไง summon ใส่นี่ summon ใส่นี่ คือมันต้องเลือกอันที่เสร็จเร็วแล้วรางวัลไม่แย่ครับ คือถ้ารางวัลมันดีแล้วเราทำไม่เสร็จเราก็ไม่ได้ใช้ถูกไหมเราก็ตาย เราต้องเอาอันที่มันเสร็จเร็วแล้วก็รางวัลไม่ได้แย่ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ต้องไม่แย่ นะเป็นไง ธรรมดาที่ไหนล่ะ เออภาษาญี่ปุ่นก็เอาผมไม่ลงหรอก เพราะว่ามันมีคนรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่ในแชท ไป ทีนี้ก็ยังไง up tier โล ซื้อนี่ แล้วก็ triple เนี่ยเหรอ แล้วก็กิน งับงับ baby what's up เนี่ยเหรอ
おっと、今のはえげつない。
อุ้ยไรแหลกไรแหลกเชียด เราต้องหาไอ้เฟลเลเมนทอล เฮ้ยมันมีเมอร์ล็อกก่อนเกมเนี้ยไรแหลกชีดก่อน เอาไรแหลกชีดมาก่อน ไรแหลกชีด อ่ะ เสร็จแล้วยังไง ไอ้สองตัวนี้ประกบไอ้นี่ไอ้ ไอ้นี่เผาอะไรนะปีศาจสองตัวฮะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มเซียนแล้ว ปีศาจสองตัว เอ่อเข้าใจคร่าวๆว่ามัน buff มา จากไอตัว tier สี่ เข้าใจแค่นั้น เฮ้ยใดๆก็คือฆ่าไอสองตัวนี้ให้ตายนะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้า สลายล่าง โอ้อย่าแพ้ดิ อย่าแพ้สิ ไม่ควรนะ ควรนะ
これはまさに大接戦だ。
ไอ้นี่เหรอ อัพ tier ขาย ขายปีศาจ ตรงไอ้นี่ อุ้ย จำเป็น จำเป็นแค่ไหน ที่ต้องกินตัวเล็ก ปีศาจอ่ะ ได้บีมเคาน์เตอร์ แล้วก็ยังไง ไอตัวเดียวนี่คืออะไรนะ ลืมไปแล้วสัตว์โอเคนี่เป็นสัตว์ เฮ้ยนี่เสร็จ quest แล้วด้วยโอ้ โหถ้า attack มันประมาณนี้ก็ไม่ไหวแล้วแหละ โอ้อย่างน้อยก็เอาไอ้ตัวนั้นลงวะ โดนไปเท่าไหร่สิบเอ็ดเหลือสิบสองโอ้ my god ไอหมูนี่ตายไหม มันได้ tier เจ็ดมาไม่ทันตายไปซะ เอ้าแล้วไม่ได้เจอด้วยชิบหายแล้ว
から公平公正なジャッジたちを集めています。できることをするよ。
Why เราต้องการ Murloc หนึ่งตัวถูกไหม โอ้โอ ไอ้นี่ไหม โอ้โอ กูไม่รู้ว่ามึงจะมาไงเพื่อน sorry sorry นะ เราก็เริ่มจากไอ้สองตัวนี้ไง summon อยู่หลังสุด อันนี้เป็นอะไรนะ Murloc Murloc ห้าตัว อยู่ tier หกเจ็ดเป็ดมึงเป็น Murloc ห้าตัวอยู่ tier หก
ここから巻き返すのか。
ชิบหายแล้วความชิบหายมาเยือนแล้ว Murloc ห้าตัวอยู่ tier หก ไอ้ตีตีตัวใหญ่ๆออกไปให้หมดก่อน ไอ้ตัวเล็กๆเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตัวใหญ่ๆออกก่อนอ่า ตัวเล็กๆเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน โอเคอ่าอย่างนี้หมดแล้วเหลือแค่ตัวใหญ่เพราะฉะนั้นไม่แพ้ละไอ้ไม่ไม่อ้าวมันฮะมันไม่มีอะไรในมือ อ่า ผีผี มึงหนีกูไม่พ้นแล้วมา เออ เออ up tier ถูกไหม ขายขายขายปีศาจขายนี่ ตรง นี่อ่า ซื้อนี่โอทีนึง ขาย ลงอันนี้ก่อน พิษ อันนี้สองตัวหรือพิษ พิษตัวหนึ่งน่าจะดีกว่า safe กว่าเนาะ safe กว่าดูฉลาดกว่า ฉลาด เอ่อ พี่แบน มีพี่แบนไหม ลงอันนี้ ไปเนี่ย พี่แบน โอ้ รีบอย พี่แบนไหม อุ้ยเวทอ๋อเวทพี่แบน
次のラウンドでドラフト指名されるかもしれません。
ปีศาจสี่ตัวใช่ นก ต้องการเกาะวะถ้าได้เกาะก็ยังยังฟื้นได้อยู่นะ ยัง back to the game นะ back to the future นะ เราจะซื้อเวทพี่แบนถูกไหม ซื้อเวทพี่แบน
素晴らしい運動能力を披露しましたね。
เสร็จแล้วเราก็โล เราใช้เวทพี่แบนเราขายนี่ทิ้ง เราก็จะลงในนี่ ขายทิ้ง ไอ้นี่
そのミニオンはヘビー級で活躍できそうだ。
เกาะ อันไหนเกาะวะ อุ้ยอยากได้เกาะอะ ยังไงดี ไปว่ากันไปว่ากัน ไปว่ากัน งานไวงานไว ไปว่ากัน ขายทิ้ง
私も指名するならその選手です。
เฮ้ย ขายทิ้ง
新人の一人がチームから解雇されました。
เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ครับ เวทพี่แบน ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไวกว่านี้ครับไวกว่านี้ครับ ไวกว่านี้ครับ อ้าวชิบหายแล้วไวกว่านี้ครับ ไวกว่านี้ครับ
この船団はよくよく戦略を練り直していますね。
อ่ะ อ่ะ ไม่ทันแล้วเล่นเล่นได้แค่นี้แหละเร็วกว่านี้ก็ไม่ทันแล้ว
連勝中だ。
ไม่ทันแล้ว เอาวะ นี่มันบัฟนิฮงโกะ บัฟนิฮงโกะ ดูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะอันนี้สิบใบอ่ะ เออ เออ ได้ นะว่ะ เกาะได้ไหมเกาะตอนนี้ต้องการเกาะ เวทพี่แบนกับเกาะ เวทพี่แบนกับเกาะ
実に楽勝そうだ。
อะไรนะโกโกวา มันโกโกวาอะไรแถวนี้ เวทพี่แบน
チームの強さは一番弱いミニオン次第です。
เวทพี่แบน เฮ้ย ไอ้นั่นจำเป็นไหมไม่จำเป็น หาอะไรที่มัน มีคุณค่ากับชีวิตดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นเวทพี่แบนเป็นต้นโอ้ได้ก่อนแล้วโอเคมาพร้อม พร้อมไปแล้วมา มังกรไม่มีถูกไหมเกมเนี้ย จิ้มไปเลย
今のはビッグプレーだ。
อ่าไอเหลือง ไอเหลืองกู้โลก อ้าวอ้าวไอ้นี่จิ้มไงอ่ะ
フィールドの内外で活躍できるアスリートだ。
ไอเหลือง อะไรวะเนี่ย จิ้มไอ้นี่เหรอ เพราะพี่แบนมันไม่มาแล้วอะ ก็จบไอ้นี่เหรอ อ่าไอ้นี่มันพ็อกได้กี่ใบ สองใบเป็นสี่ใบเป็นหกใบถูกไหมหกใบ เราก็จบไอ้นี่แล้วก็ถือไอ้นี่ไว้ในมือ โอเคได้ ได้ เฮ้ย เฮ้ย พี่แบน โอโอ ไม่ทัน
カカカ
มันบอกว่า too late
ンボ。
<laughs> โกโกวานั่นเกาหลี ฮะ ใครมาโกโกวา นี่ฮงโกะไง นี่ฮงโกะ นี่ฮงโกะแปลว่าญี่ปุ่นไง ไม่ใช่เหรอ นี่ฮงโกะ ใครพูดโกโกวาวะ ปาก หน้าหงาย หน้าหงาย เวทพี่แบน อ่ะ ตอนนี้ขอเวทพี่แบนอย่างเดียวพอ อย่างอื่นไม่สนแล้ว สนเวทพี่แบนอย่างเดียว
今のをもう一度見てみましょう。え、無理。
เนี่ย พอมึงบอกไม่สนมันก็เอามาล่ออย่างเงี้ย
おっと、今のはえげつない。
นะ ขายนี่ทิ้ง โอโอ ไม่เป็นไร มันไม่มีเวทพี่แบนถูกไหม ถ้ามีเวทพี่แบนก็ไม่เป็นไร ไก่ น้องไก่ ผิด ซื้อไททัน
そのミニオンはヘビー級で活躍できそうだ。
ปั๊บ ซื้อ อุ้ยเวทพี่แบนมาแล้ว ชิบหายแล้ว ขายทิ้ง
チームの強さは一番弱いミニオン次第です。
โล ตอนนี้มีกี่ใบ สิบสองคืออะไรอ่ะ เออ สี่ เจ็ดใบ เชี่ยอะไรคือสิบสองเทิร์นเหรอ หลอน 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 สิบสองคืออะไรวะ อ้าว แล้วการ์ดในมืออยู่ไหนอะ ปกติการ์ดในมือมันอยู่ตรงนี้ไหมเหรอ เจ็ดเอ็ด เจ็ดเอ็ด ก๊อปอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ ปาบ อ่ะแล้วไก่ก็ต้องลง ไททัสก็ต้องลงอ่ะตกลงต้องใช้ตัวอะไรวะเนี่ย ไก่ ไก่ได้พิษสี่ตัวไททัสก็ ไททัสก็ ไก่อ่ะงงแล้วชิบหาย อ่ะ เอ้ยมันก็มือล็อกเราก็มือล็อก อ่ะ
いちい？これは八百長ではありえません。
แสดงตรงการ์ด อะไรวะ อะไรวะ นี่เหรอที่มันอยู่ข้างล่างเนี่ยเหรอ แล้วอันนี้คือเลขเจ็ดใช่ไหม อันนี้คือเลขสิบใช่ไหมโอเค โอเคอันนี้คือ minion แบนกับ minion โอเค ใช่โอเค ได้ได้ได้ ได้เหลือสองคนเอ้ยทำไมอันนี้มันเป็นอะไรวะเผ่าผสม มันเป็นผสมมันได้เอ่อตัวหาอะไรวะ อ๋อ มันเป็นเฟเล็ก เออ เราต้องการถอน ขายนี่ทิ้ง ขายนี่ทิ้ง อ้าวชิบหายอ๋อมึงช้าไปโอ้โอ ขายนี่ทิ้ง นี่ ซื้อถอนอ่ะไปต่อ หาตัวพิษหา หาเมอร์ล็อกพิษ เบบี้วัตซับ เมอร์ล็อกพิษอยู่ไหน ซื้อนี่อ่าซื้อไม่ได้เต็มอีก ซื้อนี่ เมอร์ล็อกพิษนี่นี่เจอแล้ว ถอนมัน เอาขึ้นมือมา แล้วก็ลงไอ้นี่ เอาตัวนี้ ดิสโคเวอร์ เอาตัวนี้ขายเวนี้ทิ้งหาพี่แบนต่อ หาพี่แบนต่อ โอ้ยเวลา ระเบิดเวลา ถ้าสู้กันเรื่อง stat ผมก็ไม่น่าจะแพ้ป่าวะ เออผมก็มั่นใจใน stat ผมพอสมควรนะ โอเค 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 อ่าชิบหายแล้ว เอาไม่ต้องเล่นมันแล้วมั้งเนี่ยถ้าจะขนาดนี้ก็ เวลาแม่งก็หมดแล้วเนี่ย เอาไม่รู้อะไรแล้วอะแค่นี้แหละขอจบ turn แต่เพียงเท่านี้
投手は私好みの戦略で勝ってますね。
โอ้ my god งงกับตัวเองไหม โอ้ยแต่ stat เขาแค่นี้เขาเขาสู้เราไม่ได้หรอก มังคงลา มังคงลาโลกกังลูก เรามังคงลาโลกกัง ตอนแรกดูเอาความรู้ตอนนี้ดูเอาฮะ อ่ะมันจะไปดูรู้เรื่องได้ไงวะผมยังไม่รู้เรื่องเลย เออแต่คือเราชนะไง เราได้ที่หนึ่งไง เออรู้แค่นั้นอ่ะพอแล้ว โอเค โอเค มินเนี่ยนเราเข้มแข็งจัดเลย อ๋อ เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้นี่เองให้เล่นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม ได้ โอ้แต่ยากมากเลยนะตอนเฟสอะ เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวเตรียมใจก่อนนะ เออแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะภาษาญี่ปุ่นอะ